Happy Valentine's Day สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลวันนี้แม่นุชอยู่ที่ห้างแถวแถวบ้านห้างเมือง Bergen Norway นะคะ เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศหวานๆบรรยากาศวันวาเลนไทน์แล้วก็วันแม่มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ บรรยากาศห้างที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มถ่ายรูปซุ้มเซลฟี่นะคะ ที่แปะสติกเกอร์คำบอกรักคำพูดดีๆ ในภาษานอร์เวย์นั่นเองค่ะ บรรยากาศสีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาษานอร์เวย์นะคะคำพูดดีๆในการบอกรักเขาพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ Elsker deg I love you Glad i deg happy with you ฉันมีความสุขกับคุณนะ Kyss meg จูบฉันสิ Bare min แค่ฉันนะ Klem อ้อมกอดนะคะ Du er helten คุณคือฮีโร่นะคะ หลากหลายคำพูดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถจำไปพูดได้เลยนะคะสำหรับคำพูดคำบอกรักในภาษานอร์เวย์ค่ะสองพ่อลูกนะคะเขาเข้าแถวซื้อลูกโป่งวันแม่แล้วก็ลูกโป่งสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันจ้า
วันแม่วันอาทิตย์นะคะ <laughs> นี่ได้มาแล้วลูกโป่งคนละลูกนะคะ ไอพ่อถามลูกสาวว่าเธออยากได้ลูกโป่งอันไหน นางบอกนี่หัวใจใหญ่ ๆ นี่เลยว่างั้นนะ วันนี้แม่นุชจะบอกว่าออกจากบ้านกันมาแบบอุยุอายะมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้จ้า อย่าลืม subscribe ให้แม่นุชนะคะ bye ค่ะ bye